แหมเจอกันอีกแล้วนะ
พวกใครติ
ขายขายยัง
พ่อขายไอติม
ใครนะ
เขามากี่คนตำรวจ
คนเดียว
เหรอ
เฮ้ยโชว์โมกันกลางอากาศว่ะตำรวจไปไหนอะ ไปไป
ไปแล้ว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 
ไปอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
พี่ มาดูกันว่าคำสาปหนูยังอยู่ไหม คำสาปคำสาปดู จะเรียกว่าอะไรดีอะ
วิญญาณคำสาปเอิร์ดเอิร์ด
ก็เรียบร้อย
ใจเย็นครับตำรวจ
หนึ่งอุ้ย
เป็นว่ะเพื่อน คิดว่าไงวะ
ว่าตอนเรา ว่าตอนเรา
ไปที่อื่นเลยไปที่อื่นเลย
คำสาปหนู ถ้าหนูดูอยู่ โอกาสในการรอด
เลี้ยวขวาเนี่ย
เป็นว่ะเป็น
ขวาข้างหน้าลงไปข้างล่าง
คิดเดียว
ร้อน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 
จังหวะมึงเบรกเมื่อกี้นี่
ชนดี โอ้
ล้อหน้าไปแล้ว
เฮ้ยมันเป็นว่ะ
ติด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 มันติดมันติด
ติดไหนติดไหน
นั่นไง
เฮ้ย
โอ้เพื่อนไม่บอกด้วยติดไหน
พาไปตึกมายากลไหม
กูนึกว่าติดติดล่าง
มันเหินมาไม่มันเหินมาแล้วมันปอกอะ
กูนึกว่าติดล่างไอ้ที่ไหน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนโดนล้อหนึ่งแล้วโดนโดนสองล้อแล้วพี่
ไหวอยู่ไหวอยู่
ทำไมเสียงหมอมาอีกคันหนึ่งวะเนี่ย
เพื่อน
เรียบร้อยมาแล้วอีกคันหนึ่ง
อุ้ยมาแล้วอีกคันหนึ่ง
โอ้ หลัง
ได้เหรอพี่ได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ย
หาอยู่หาอยู่ขึ้นขึ้นข้างบนซ้ายซ้ายคันหนึ่งขึ้นข้างบนคันหนึ่ง
ข้างบน
ลงมาแล้ว
เฮ้ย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 พี่เขาเจอแล้ว
เลยล้อหน้า ไม่เป็นไรเพื่อนเราได้ล้อหลังคืนเลย
เฮ้ยเขาดักว่ะ
โอ้โหไป
สองล้อแล้วพี่สามล้อแล้วพี่ โดนเต็มระบบแล้วพี่ กี่คันอะสองหรือสาม
สอง ตามหลังมาอยู่
เออพี่เข้มดูหลังพี่เข้มดูหลัง
จอตัวเลยจากหน้าคันหนึ่ง
ขับเองดูไม่ได้อะ คนโอ้ย
ตามอยู่ปะ
หลังอะไร
ตามตามตาม เข้าไปแอบเลยเข้าไปแอบเลยแอบแอบ
รอดเหรอพี่
อยู่ไกลอยู่ไกลซ่อมได้ ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่ พี่ใหม่ยังไม่มาฝั่งนี้อยู่บนตึกฝั่งนู้น ชั้นสองหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
ชั้นสามคันหนึ่ง ไม่น่ะจอดจอดนิ่งๆเลย ลงไปข้างล่างคันหนึ่ง
เอาว่ะเอาว่ะ <laughs> ทำงานกันเป็นทีม
เอ่อชนอยู่ข้างล่างคันหนึ่งหน้าตึกลงไปคันหนึ่งขับอยู่ข้างล่างคันหนึ่ง ขับไปทางขวาซ้ายเราคันหนึ่ง วนหาอยู่ คันหนึ่งไปละ เหลือคันเดียวปิดวอลรอด
เฮ้ย
จบแล้วเว้ย มีเพื่อนหูดีก็เงี้ย
คำสาปหนูใช้ไม่ได้ผลว่ะ
มีไอติมเหลือไหมคุณร้อนมาสักพัก
ไอ้ที่นี่มันตาดีอ่ะเพื่อน
เออ
เจอที่ไหนเอาลูกซองนี้ที่นั่น
น่าจะเอา
<laughs>
อุ้ย
เอาเอา
เฮ้ยเดี๋ยวแหม
เอาปูนมาปูนมา
เอาอีกแล้วเหรอเข้ม
ใช่ใช่ใช่ โอ้ย
เรียบร้อย
โอ้ย โอ้ย ลืมคาดเข็มขัดไอ้อย่ายิงอย่ายิงอย่าลืมคาดเข็มขัดลืมคาดเข็มขัดโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย
ไปดิวไประหว่างเขาไม่มีรถเนี่ยไป
โอ้ย
ก่อนเพื่อน
โอ้ เออเข็มขัดมันหลุด เอาผมไปเดินเล่นหน่อยดิ
โอ้
อะไรนะ
พาไปเดินเล่นหน่อยดิ
เดินที่ไหนอ่ะ
หนู โอ้ยไอ้เหี้ยโดนทิ้ง
คนขายติม
เดี๋ยวจบกันอ่ะดูดิอันนี้โอเค
คนขายติม
โอ้ นี่ นี่จับผมไม่ได้นะผมนั่นส่วนผสมไอติมเลยนะน่ะ
ได้เดี๋ยวผมซื้อร้านอื่น
โอ้โห แอบไปใส่เครื่องหลักไว้ เททุกคืนอ่ะผมบอกเลย
แย่เลยทีนี้
เทวันละสิบ
ก็กินไปแล้วแข็งทั้งคืนเลย
หมายถึง
หมายถึงตัว
อ๋อโอเค โอ้
พี่เคสทำไมเคสอยู่แถวเนี้ยพี่
อ่ะแล้ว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 พี่ดิวรอดปะ
เขาสวยเขาลืมแล้วเข็มขัด
โอ้ลืมรัดเข็มขัดเอ้ย
ไอ้เหี้ยตำรวจไม่เห็นกูตำรวจไม่เห็นกูเมื่อกี้ แล้วกูขับมาหามันก็ ตอง
คือยังอยู่พี่นิวยังอยู่
ตามไปนะ
โอ้ได้ได้
<laughs>
อันนี้พี่นั่งรถประมูลมาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
พี่เข้มมัน
ขอไปด้วยได้ไหมพี่
มันนั่งได้สองคน
อะไรวะเนี่ยเข้ม
อ๋อพี่
ผมผมนั่งด้วยได้ไหม ไอ้เหี้ยลืมคาดเข็มขัดไอ้สัตว์เอ้ย
โอ๊ย
ไอ้สัตว์โดนคว้าแกวบเลยไอ้สัตว์
โคตรเกมเลยเข้มเอ้ย
โอ๊ยมัน ไบโพล่าออกอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันเอ้ย
เฮ้ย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 
เอ้ย
อ้าวลง
เฮ้ยมันไม่เห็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 น
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น
มุมนี้มุมอับน้องมึงน้องเห็นไหมว่ามันมีสองเสาบังอยู่
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเพื่อนไปด้วยนะใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
ใช่
ฟังให้ อยู่ข้างหลังข้างล่างมึงคันหนึ่งซ้าย ซ้ายมึง
ทำไมนายทำงี้อ่ะเข้มฮะ
ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายคันหนึ่ง ถ้าถ้าถ้าเกิดมึงหันรถแบบหน้าตรงก็คืออยู่ทางขวามือมึงอ่ะเอออยู่ทางขวามือข้างหลังอ่าใกล้ ค่อนข้างใกล้ดับเครื่องได้จะดีมากวนอยู่ชั้นสอง ลงไปละคันหนึ่ง ลงไปละ
ไปแล้วว่ะ
ไปละลงไปละ
ไปแล้วว่ะ เฮ้ยรอดว่ะอ้าวพี่แค่หมดเลยโหตั้งอยู่ในคุกคนเดียว
เข้มมันซื้อเวลาให้ไง ทีมเวิร์กไงเขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
อ๋อ